มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หก ชีวิตติดโควิดกลับไปรักษาที่บ้านเกิด วันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกิดอุบัติเหตุรถกระบะยี่ห้ออีซูซูสีบรอนซ์ทะเบียนรถทอถุงคอควาย สองหนึ่งศูนย์เจ็ด กรุงเทพมหานคร ชนต้นไม้ขนาดใหญ่ริมร่องกลางถนนสาย สามสี่ศูนย์ สุพรรณบุรีชัยนาท พบรถกระบะพลิกหงายท้องล้อชี้ฟ้า มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ข้าวของกระจัดกระจาย เกลื่อนพื้นนะคะ ทีมช่วยเหลือได้รีบสวมชุด พี พี อี ป้องกันเชื้อโรคตามมาตรการพร้อมกับฉีดพ่นยา ก่อนเข้าทำการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทั้งสี่ราย เป็นชายสองรายแล้วก็เป็นเด็กชายอีกสองราย นำตัวส่งยังโรงพยาบาลศรีประจัน ให้แพทย์ตรวจรักษาเป็นการด่วน และภายในรถนะคะ มีผู้เสียชีวิตติดอยู่สองราย เจ้าหน้าที่ต้องประสานรถเครนมาช่วยยกรถกระบะพลิกตั้ง ก่อนใช้เครื่องตัดถ่างนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาจากซากรถค่ะ จากการสอบสวนเบื้องต้นนายชูเกียรติได้ขับรถพาครอบครัวและก็ญาติ รวมทั้งหมด หก คนนะคะ เดินทางมาจากที่ทำงานเขตบางขุนเทียนกทม เนื่องจากไปตรวจหาเชื้อโควิดพบ ผลตรวจเป็นบวกนะคะ จึงได้ตัดสินใจพากันกลับไปรักษาตัวที่บ้านเกิด ที่กิ่งอำเภอภูซาง จังหวัดพะเยา เนื่องจากที่ทำงานไม่มีสถานที่ให้รักษาตัว โดยขับรถมาตามถนนสายดังกล่าวค่ะ ถึงที่เกิดเหตุรถเกิดเสียหลักชนต้นไม้ ริมร่องกลางถนนอย่างแรง ก่อนจะพลิกหงายท้องจนรถพังค่ะ ทำให้มีคนเสียชีวิตสองรายคือนางสาววันเพ็ญและนางสาวสายทอง ส่วนเด็กชายกฤษดาอาการสาหัสนะคะ ต้องส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์เจ้าพระยายมราช ส่วนที่เหลือบาดเจ็บปานกลางค่ะ ส่วนทีมกู้ภัยและผู้ที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุ ทางบริหารมูลนิธิเสมอกันได้มีคำสั่งให้กักตัวทั้งหมดเกือบ ยี่สิบ คนนะคะ จากการสอบถามไปทางโรงพยาบาลเบื้องต้นอยู่ระหว่างการสอบสวน ว่าใครที่มีความเสี่ยงสูงหรือว่าเสี่ยงต่ำ เนื่องจากทีมที่เข้าไปให้ความช่วยเหลือส่วนมาก จะสวมชุดป้องกันและมีการฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อก่อน อย่างไรก็ตามจะได้พิจารณาอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของทุกฝ่าย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ